มาครับ เล่นกันสักหน่อยยามเช้าครับผม ดังไปปะวะ โอเค เล่นกันสักหน่อยยามเช้ากับเอ่อเกมอะไรไม่รู้ครับ เพิ่งโหลดมา นี่ก็ แปดโมง เช้ามา ตื่นมา เนื่องจากอัดในโทรศัพท์นะครับ เนื่องจากเพราะว่า คอมพังไม่สามารถอัดในคอมได้ พังด้วยสองสามเดือนแล้ว เอามาครับ เรื่องราวส่วนใหญ่ กำลังเล่าขานฮีโร่เผ่ามนุษย์ วิธีเอาชนะมอนสเตอร์ เรื่องราวของพวกเขานั้น เอ้ยพวกเรานั้นเริ่มต้นจากมัมมี่บอลที่อ่อนแอตัวนี้ มีค่าหัวด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ไล่ค่านะครับผม ตก โห มีดาวขึ้นเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เอาห้องสมบัติครับ บทนำ เตาหลอมในถ้ำนะครับ อ่า โดด โดด โอเค หิน ธาตุ เครื่องมือ อ่า ให้กดนะกด นี่น่าจะได้เครื่องมือ แจ ถ่าน เปล่าวะ เอาไปผสม ได้เงินนะครับ โอ้โห ยอด มีการปรับปรุงด้วย อ่ะ ใช้เหรียญห้าเหรียญ ปรับปรุง อ๋อ เหรียญยังไม่พอ รอเรื่อยๆ มันคืออะไรวะเนี่ย งง มา นี่ โอเค ปรับปรุงเรียบร้อย เอาปรับปรุงอ่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เมนี่แล้ว ใช้สิบห้าเหรียญ แล้วก็สมัคร ช่างฝีมือ เพิ่มห้าช่างฝีมือ กัมมี่บอล ทุกสามวิได้รับทรัพยากรอัตโนมัตินะครับ ก็เหมือนคนเก็บให้ประมาณนั้น ใช้สิบห้าอ่ะได้ละ นี่เรียบร้อย นี่คือยังไงมาเก็บให้ ยืนยัน มีเพิ่มด้วย อันนี้คือเพิ่มหนึ่งทหารพรานกัมมี่ครับผม ออกสำรวจเพื่อหาทรัพยากรนะครับ นี่คืออะไร โลกภายนอกช่างกว้างใหญ่ ผมอยากออกไปชม บอส เอ่อ เอ่อ อันนี้ต่อสู้ ซื้อใช้จ่ายสามสิบทอง รอกูแป๊บ โคตรเยอะเลย นักผจญภัย ว้าว นี่คืออาวุธใหม่ของเรานะครับ ออกผจญภัย เป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่แชร์ แชร์ทำไม ความสามารถติดตัว อืมอืม กลับไปก่อน เดี๋ยวเหรียญมันยังเก็บไม่ได้เลย เอาละครับ ออกไปผจญภัยสู่โลกอันกว้างใหญ่ อือหือ อือหือ ของกฎใหญ่อะไรไม่รู้ นี่ครับ ป่าของนักผจญภัย ออกเดินทางกันนักผจญภัยนะครับ ชั้นห้าความยากหนึ่ง มาเข้าไปเลย เป็นนักผจญภัยแล้วเราก็จะเริ่มสำรวจนะครับ นักผจญภัยมือใหม่ คุณเป็นใคร ตื่นเต้นชื่อนิโคล่า เป็นผู้กล้ากัมมี่บอลนะครับ ว้าว คุณคือผู้กล้า ทำเรื่องเจ๋งๆมามากมาย เออ เออ โอ้โห แล้วเราก็ต้องสู้กับมันนะครับ แค่เนี้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ ตี ตี ขุดเลือดนะครับ แต่ครับ เพิ่มเลือดตรง ด้านข้างล่างนะครับผม เจอเหี้ย ตี ตี ตีแล้วเลือดจะลดด้วยนะครับเรา อืม คนเฝ้าสมบัติ ความสามารถเหรอ ศิลา กดค้างเพื่อดู ดูสิ มันคือแมงมุมมีพิษ ทำให้เสียเลือดอย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรทั้งหมดของกรมจะมีความสามารถหมูป่านั้นก็เช่นกัน ฮะ หก หก เอ็ม พี นี่เนาะ เป็นที่เป็นสีฟ้านะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลือดครับผม โอ้ ถุงมือ นะครับ <coughs> นี่คือใส่แล้วใช่ไหม ใส่แล้ว มา อืม ศิลา ตามจริงศิลาไปทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ย ต่อยไม่ได้เหรอ อ๋อ ก็เหมือนกับไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย ตัวสีฟ้าเนี่ย มันบินไปมาครับ เราเลยตีไม่โดน แล้วเราก็เสียเลือดไปฟรีๆเลยเมื่อกี้ ก็เลยจะใช้รังผึ้งในการช่วยครับ เราก็ไปแทงมัน ปึ้ง นั่นแหละครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไปตีตัวนี้แทนตัวสีฟ้า เก็บครับ แจกไขได้แล้ว <coughs> ไปเถอะ โดนเอง เป็นชั้นที่สองนะฮะ ของง่ายหน้ามือ ดี พี บวกห้ายืนยัน กับดักลูกศรสามารถจากหน้าอยู่ใกล้ เหี้ยยิงแล้วพังเลย เก็บศิลาไว้ก่อน ไฟ เออเรียบร้อย ใช้ให้หมด อืม เออ การต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ อ้าว เก็บลงพึ่งได้ด้วย โอเค เฮ้ย กระดูก ซากศพนี่มีรอยเท้าเหยียบและรอยถูกกัดอยู่เต็มไปหมด ตายอย่างคับแค้นใจแน่ๆ ค้นหา อะไรมาวะ นี่ผ้าคลุม ลงพึ่งก็ได้วะ อ๋อ ใช้โยนได้นะครับ อนุได้เสียหายหรอกว่าสามารถ แต่ถ้าคนมั่นใจถ้าขอพัก อ๋อ คือของพวกนี้ใช้ปลาได้นะครับ เฮ้ย มีทุกที่เลย โอ้โห พลังโจมตีอัพด้วย เอ้ย เหรียญ แทงแม่ง แล้วลูกไฟ อ้าว ไม่มีลูกไฟ ใช่ไหมแล้ว นี่คืออะไร ภายในเห็ดที่ว่างเปล่า มีสัตว์ตัวเล็กๆที่ฟ้า สีฟ้า โอ้โห สเมิร์ฟนี่หว่า แม่ค้นมาได้เค้กด้วย เออ หาลูกไฟอะตอนนี้ นี่ป่าวะ ตอนนี้มันธรณีนี่มันดินนี่หว่า เออ กดผิด หาลูกไฟ ใช้แม่ง ใช้แม่ง โอ้ อะไรวะ อัปเกรด อืม อัปเกรดไป โอ้โห เสียเลือด ได้แหวนมาแล้ว เข็มขัด กูเห็นยังไงเป็นแหวนวะ มา ฉันต่อไปเรื่อยๆครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน โล่น้ำแข็ง ศิลา เลือด เลือดมันเต็มเท่าไหร่วะ เต็มห้าสิบห้า มานาเต็มสามสิบเจ็ดนะครับ บนต้นไม้ที่รู้จักตอนที่ไม่รู้จักตอนนี้ออกผลเต็มไปด้วยลูกไม้ประหลาด คุณอยากจะเด็ดมันมาลองชิมดูไหม เดี๋ยวพึ่งนั่น ตีแม่ง ไม่มีบ้านเสมอแล้วล่ะ รักษานะฮะ เสียหนึ่ง เสียหนึ่ง เสียสอง อุ้ย อ่ะลองดู พลังเวทบวกหนึ่ง อ่ะโดดโดดโดดอ่ะนี่คืออะไรวะ ได้รับพลังโจมตีมอนสเตอร์ทั้งหมดในชั้น เสียงยังกับสตาร์ทรถ เอามิด มิด อ่าชิปหายแล้ว เสียสี่หลอดฟรี อันนี้ ทุบแม่ง เก็บเหรียญ <gasps> กบ โอ้โห เจ็บปวด อะไรอะ ชิ้นส่วนของนักผจญภัย เบอร์รี่ครีม ไปถึงชั้นที่ห้า ทำลายหินไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฆ่ามอนสเตอร์ยี่สิบเจ็ด ฆ่าบอสศูนย์นะครับ นี่คือของที่ได้มา <coughs> ได้รับคะแนนสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอเค ขณะที่ไม่อยู่นะครับ เราก็ได้รับมา สองร้อยเหรียญนะ แปรธาตุคืออะไรมาดูดิ อ๋อ อืม อืม นี่สำรวจ อืม อันนี้คือต้องให้เรื่อยๆว่างั้น นี่คลังเก็บของนะครับ <coughs> ชิ้นส่วนก็ไม่บอกต้องเก็บให้ได้ยี่สิบอัน วนนึกถึงสมัยก่อนเลยเฮีย เก็บสะสมให้ครบหกสิบแบบ แลกของ มีร้อยกว่าเหรียญ ไปไหนต่อดี ไปที่เดิม แต่คนละชั้น โอเค อ๋อ นี่ผ่านแล้วได้รับเพชร เข้าสู่เขาวงกต นะครับ เฮ้อ เออ อือ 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 เจอมึงแต่แรกเลย แล้วลอกความตาย เฮ้ย มีโล่ ศิลาครึ่งก้อน โล่ถูกฝังอยู่ เย้ลายโคตรสวย เก็บเลย หนึ่งโลกมาแล้ว แทงแม่ง โอเค <coughs> ไปต่อ ไปแม่ง เฮ้ย กระต่าย กระต่ายนำนาฬิกายัดใส่มือของคุณ จากนั้นหลบหนีเข้าไปในโพรงและหายไปอย่างรวดเร็ว นาฬิกา นาฬิกาของกระต่าย นาฬิกาที่มีรอยขีดข่วนจำนวนมากนี้เห็นได้ยากคนที่ใช้ มันก่อนหน้านี้รู้สึกอารมณ์เสียมาก ไม่ว่าเวลาไหนก็คอยดูเช็คดูเวลาบ่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คอยแต่แต่เวลา ใช้เราใช้ใช้หยุดเวลานะครับ เพื่ออะไรวะ จะตายเอาไอ้เหี้ย แครอท มีไข่ด้วย กูนึกว่าถ้ากูจะเจอบ้านเสมออีก อืม ไหนลองไอ้พวกนั้นมาใช้ดิ อะไรวะ ต้องเรียนรู้ตลอดเลยเหรอ ว่าลุงกูไม่น่าอัปเกรดแทงแม่ง แทงแม่ง แทงแม่ง โอ้ยโดนตัวเอง ถ้ำที่มืดมิดมีกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนโชยออกมาบริเวณเต็มไปด้วยปัสสาวะและอุจจาระและกระดูกของสัตว์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สู้แม่ง เข้าใกล้ศพสัตว์ป่าอยู่ข้างก็เริ่มส่งเสียงคำรามดูเหมือนมันไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำ แล้วไงต่อ อัปเกรดใหม่ตลอดเลย ไม่เอา เออแทง น้ำผึ้งป่า ไม่มีเลือดให้กูเลยเหรออ๋อนี่ไง ไป เอาอะไร ใช้รังผึ้งฆ่าค้างคาว ใช้รังผึ้งฆ่าค้างคาวนะครับ แป๊บ